สวัสดีครับ 24YOU สกูตเตอร์ไฟฟ้ากลับมาอีกครั้งนะครับ ที่อยู่ข้างหน้านี้ก็คือเจ้าตัว PYTRON UN5D นะครับ เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าจากแบรนด์ PYTRON นะครับ ก็อยู่ในรุ่นของ UN ซึ่ง UN เนี่ยเป็นกลุ่มสกูตเตอร์สาย performance หมายความว่าสายแรง สายลุย สายออกทริปอย่างเงี้ยครับ คือพวกกลุ่มมอเตอร์คู่นะครับ จะอยู่ในกลุ่ม UN ทั้งหมดเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์คู่นะครับ มาว่ากันด้วยเรื่องสเปคก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวเนี้ยเป็นมอเตอร์คู่นะครับ วิ่งหน้าและวิ่งหลังนะครับ หรือสามารถที่จะเลือกวิ่งเดี่ยวก็ได้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับมอเตอร์ลูกละ 1,200 วัตต์นะครับ หน้าหลังรวมกันแล้วอยู่ที่เริ่มต้น 2,400 วัตต์ แน่นอนครับว่าจำนวนวัตต์เยอะไปออกทริปไปเที่ยวได้สบายๆนะครับ รวมถึงการขึ้นทางชันได้ถึง 30-35 องศาเป็นอย่างน้อยนะครับ ไปได้สบายๆ ว่ากันเรื่อยเรื่องของแบตเตอรี่กันต่อเนาะ ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 60 โวลต์ 27.36 แอมป์นะครับ มีผลทำให้ระยะทางปาไปถึง 80-100 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับ แน่นอนครับว่าทั้งกำลังมอเตอร์กำลังวัตต์โวลต์ประมาณนี้ลูกค้าต้องการความมันความสนุกกับการขับสกูตเตอร์ มันออกทริปไว้ท่องเที่ยวตัวนี้ครับ มาว่ากันที่ในส่วนของตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อขนาด 10 นิ้วนะครับ เป็นลักษณะ street wheel นะครับ เป็นยางถนน tubeless ครับ ไม่มียางในทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ พอเป็นสาย performance เนี่ย ตัวนี้ให้โช้คหน้าและโช้คหลังเป็น swing arm นะครับ การให้ความนุ่มนวลในการขี่มากกว่า ส่วนตัวเบรกนะครับคาลิเปอร์ไฮดรอลิกหน้าและหลังนะครับ แล้วก็ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ เป็นสกูตเตอร์สาย performance แบบนี้เบรกเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ การเบรกค่อนข้างให้ความมั่นใจในการขับขี่ได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้จะมาอย่างที่เห็นในภาพเลยนะครับ เป็น LED ไฟหน้าคู่ให้ไฟแสงสว่างที่ระยะรัศมีประมาณ 10 เมตร บวกๆนี่ไปได้สบายๆ รวมถึงด้านหลังเนี่ยมีไฟเบรกเห็นไหมครับ จะมีไฟเบรกข้างหลังกระพริบแบบนี้ รวมถึงไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ตรงจุดของไฟหลังแล้วก็ไฟเบรกอยู่ในจุดเดียวกันลักษณะกระพริบแบบนี้นะครับ มองว่าในส่วนของตัว body นะครับตัว body เนี่ยจะเป็นลักษณะดำด้านเนาะแล้วก็เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับตัวขนาดของพื้นเหยียบครับกว้าง 23 เซนติเมตรนะครับจุดที่ลูกค้าวางเท้าเนี่ยมีจุดให้วางได้สบายๆนะครับรวมถึงตัวของอย่างเท้านะครับกรณีที่ลูกค้าขับเร็วๆเนี่ยแล้วก็ย่อขาแล้วก็วางขาบนนี้เนี่ยก็มีจุดวางเท้าที่มั่นคงแข็งแรงนะครับตัวนี้ขึ้นเฟรมอลูมิเนียมขึ้นมาแข็งแรงแน่นอนนะครับไล่ขึ้นมาด้านหน้านี่ครับเห็นไหมครับตรงนี้เลยเป็นชุดคอล็อก 3 ชั้นที่ให้มา 3 ชั้นเพราะว่าตัวนี้เป็นสกูตเตอร์สาย performance ความเร็วแข็งแรงแล้วก็มั่นคง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสกูตเตอร์ที่สาย performance หรือเร็วหน่อยนะครับจะเป็นลักษณะของสกูตเตอร์ที่ให้แฮนด์ลักษณะแบบนี้มานะครับแล้วก็ข้างบนก็คือเป็นเรื่องของการเปิดปิดไฟนะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับเขียวๆนี้ก็คือจะเป็นตัวของการเปิดล้อคู่นะครับถ้ากดลงไปคือสามารถวิ่งได้ทั้งหน้าและหลังเนาะส่วนถ้ากดปล่อยมาก็วิ่งล้อเดียวนะครับสีเหลืองคือ แต่ไฟฟ้านะครับฝั่งขวาที่จะเห็นตรงนี้ก็จะมีตัวกุญแจนะครับเป็นเรื่องของการเปิดปิดกุญแจอย่างที่ถ้าปิดแล้วก็จะปิดทั้งระบบเลยถ้าเปิดขึ้นมาแล้วเปิดที่ตัวรถอีกทีนึงก็สามารถขับรถไปได้เลยนะครับ คือเป็นลักษณะคันเขียวเร่งนะครับแบบนี้อย่างนี้เลยนะครับหน้าจอบอกเกียร์นะครับบอกความเร็วแล้วบอกระยะทางรวมรวมถึงแบตเตอรี่ step ประมาณนี้นะครับ มาว่าในส่วนของตัวเลขนะครับมอเตอร์คู่ตัวละ 1,200 วัตต์วิ่งหน้าและหลังรวมถึงผนวกกับแบตเตอรี่นะครับ 60 โวลต์ 27.36 แอมป์ความเร็วที่ทำได้อยู่ราวๆ 82 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็น spec sheet ที่ทางโรงงานเคลมมานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าต้องมีความชำนาญแล้วก็ชุด safety ในการขับขี่ประมาณหนึ่งนะครับเพราะเป็นสายที่ค่อนข้างจะมีความเร็วเยอะอยู่ ด้วยแบตเตอรี่ที่ลูกใหญ่ระยะทางเคลมจากโรงงานมาที่ 80-100 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มต่อ 1 ครั้งภายใน 1 วันนะครับ ปัจจัยผันแปรคือ 1 น้ำหนักผู้ขับขี่ ระยะทางที่ใช้ หรือบางครั้งเปิดมอเตอร์คู่ตลอดเวลาแน่นอนครับว่าการใช้พลังงานมอเตอร์คู่ตลอดเวลาเนี่ยทำให้กินพลังงานสูง แต่ถ้าลูกค้าใช้มอเตอร์เดี่ยวบ้างคู่บ้างสลับไปนะครับมีผลต่อระยะทางที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับมาว่าในส่วนของตัวเลขในส่วนของน้ำหนักตัวรถน้ำหนักอยู่ราวๆมา 40 กิโลกรัมถามว่ามอเตอร์แบตเตอรี่ขนาดนี้เฟรมแบบนี้มันก็เป็นสกูตเตอร์ที่มีน้ำหนักแหละครับแต่เทียบกับสเปคแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะครับ รองรับน้ำหนักสูงสุดได้ถึง 150 กิโลกรัมนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหากแนะนำจากทางร้านไปครับน้ำหนัก maximum ที่ผมแนะนำเนาะมันอยู่ราวๆ100ถึง120เนี่ยกำลังดีหากหนักกว่านั้นเนี่ยถามว่าไปได้ไหมมันก็ไปได้ครับแต่ว่าทำให้มีผลต่อเรื่องของ performance ที่มันอาจตกลงมาประมาณหนึ่งนะครับรวมถึงการกินพลังงานที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับสามารถพับลงมาแล้วก็สามารถเอาไว้หลังรถได้นะครับกางออกมานะครับความยาว 135 เซนติเมตรแล้วความกว้างของตัวรถอยู่ที่ 62 เซนและสูงเนี่ยครับประมาณ 132 เซนติเมตรนะครับหากพับลงมาแล้วนะครับจะเหลือแค่ความสูงที่ 56 เซนติเมตรนะครับลองเอาตัวเลขนี้ลองคำนวณดูหากลูกค้าจะเอาตัวนี้ติดหลังรถไปนะครับเดี๋ยวจะมาพับให้ดูนะครับว่าเวลาพับคอลงไปแล้วเนี่ยจะประมาณไหน จริงแค่นี้เลยครับ แล้วก็ลูกค้าก็สามารถ move แล้วก็เคลื่อนย้ายไปไว้หลังรถ หรือว่าจะเก็บที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ กางขึ้นมานะครับ ให้ลองเคี่ยวตรงนี้นะครับลงล็อกประมาณเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ลองหาจังหวะค่อยๆหมุนนะครับ ทีละตัวนะครับ อย่าให้มันหลวมเกินไปนะครับ หรือมันแน่นเกินไปนะครับ ก็อันนี้คือตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เริ่มด้วยโหมด1นะครับ ถ้าโหมด1วิ่งล้อเดียว ล้อเดียวเนี่ยจะขับเคลื่อนด้วยล้อหลังเป็นหลักนะครับ ต้องการเพิ่มเป็นล้อคู่กดสีเขียวปุ่มตรงนี้ครับทางซ้ายมือกดไปปุ๊บเห็นไหมครับว่าหน้าและหลังทำงานพร้อมๆกันเลยนะครับเนี่ยนี่ปั่นล้อให้ดูนะครับ และสามารถเปลี่ยนโหมดระหว่างขับขี่ได้นะครับ ไม่ต้องรอแบบคลายแล้วก็กดเปลี่ยนโหมดไม่ต้องกดไปเนี่ยครับกดไปเลยนะครับโหมด1นะครับ maximum ความเร็วอยู่ราวๆประมาณ 48 ไปที่โหมด2นะแล้วกดเปลี่ยนโหมด2โอ้โห มอเตอร์วิ่งปูดอย่างนี้ครับ วิ่งอยู่ที่มา 71 ขึ้นอยู่กับช่วงแบตเตอรี่ช่วงเวลานั้นๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือโหมด 3 อันนี้วิ่งสูงสุดเลยนะครับ และสุดท้ายโหมด 3 มันจะชนอยู่ที่ประมาณ 82 นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โหมดความเร็วเนาะ ปึ๊บ ว้าว ผมเบรกให้ดูเมื่อกี้นะ based on วิ่งบนถนนเนี่ย มันก็จะมีระยะหน่วงลงมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าจะชี้ให้เห็นว่าเบรกมีความมั่นใจแน่นอนนะครับ เวลาที่อยู่บนตัวรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าตัวของเจ้า PYTRON UN5D แล้วเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวไปดูกัน สกูตเตอร์เนี่ยอย่างเนี้ยผมกดนะ อันนี้ผมแค่วิ่งที่เกียร์1เนาะ แล้วก็มันสามารถแบบเป็นล้อคู่ได้ผมกดล้อคู่หรือเกียร์1อ่ะเกียร์2เกียร์3ผมกดเลยนะ เห็นได้ชัดเลยครับว่าผมกดแค่ครึ่งนิ้วเกี่ยวเลยเนี่ย ถ้าเมื่อกี้จะ replay ภาพไปอีกครั้งจะเห็นเลยว่า มันพุ่งทะยานไปโดยไม่ต้องรอรอบรออะไรเลย แล้วมันก็ทำให้ ไปได้อย่างทันใจ แต่ว่าหากอยู่ในที่ชุมชนลูกค้าจะต้องใช้เกียร์1หรือมอเตอร์เดี่ยวลดทอนกำลังมอเตอร์หรือความเร็วลงมานะครับ ไม่งั้นอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับ อย่างวันนี้ผมใส่ตัวหมวกกันน็อก1ใบ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าลูกค้าที่ต้องออกทริปแล้ววิ่งไกลๆจริงสนับเข่าสนับแขนนะครับ ต้องมีให้ครบให้พร้อมนะครับ เพราะว่าหากเกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์ safety ค่อนข้างสำคัญนะครับ เป็นอย่างมาก นอกจาก safety แล้วครับ เส้นทางที่ลูกค้านำไปใช้เองก็เช่นเดียวกันครับ สิ่งสำคัญเลยผมไม่แนะนำให้นี่อย่างนี้นะครับ ยืนอย่างเงี้ย ยืนแบบนี้ไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะเหตุผลว่าถ้าลูกค้ายืนแบบขาคู่เนี่ยกรณีที่ลูกค้าเจออุบัติเหตุฉุกเฉินเลยมาเนี่ยลูกค้าเบรกเนี่ยลูกค้าจะไม่มีหลักเลยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้ายืนขาไขว้ฝั่งใดทางไหนทุกคนขนาดฝั่งซ้ายยืนอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วเวลาเบรกเนี่ยเราย่อขาเนี่ยเห็นครับ เราทรงตัว บังคับควบคุมรถได้ง่ายนะครับ โอเคครับก็อย่างในคลิปนะครับที่ผมออกไปขับให้ดูแล้วครับเมื่อสักครู่เนาะนะครับว่าอยู่บนเจ้าตัว PYTRON UN5D แล้วมัน smart ขนาดไหนมันเท่ขนาดไหนนะครับแล้วก็การขับขี่เป็นยังไงนะครับเข้าสู่บทสรุปนะครับต้องบอกตามตรงครับว่าเจ้าตัว PYTRON UN5D เนี่ยเป็นสกูตเตอร์สาย performance แบบยืนนะครับที่ลูกค้าต้องการพละกำลังในการขับขี่เยอะการขับขี่ที่สนุกนะครับแล้วก็ต้องการที่จะเผื่อไว้ออกทริปท่องเที่ยวนะครับเพราะมันได้ทั้งมอเตอร์หน้าและหลังนะครับอารมณ์เหมือนลูกค้าขับรถ 4 wheel drive นะครับอันนี้ก็เป็นวิ่งหน้าวิ่งหลังนะครับควบคุมความเร็วได้ตามต้องการได้เลยด้วยความเร็วที่เคลมจากโรงงานถึง 82 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเอาส่วนตัวนะครับผมต้องแนะนำว่าลูกค้าต้องคุ้นชินกับตัวรถเยอะประมาณหนึ่งนะครับอุปกรณ์ safety หมวกกันน็อกสนับแขนสนับขานะครับต้องเอาไว้พร้อมนะครับหากลูกค้าต้องการที่จะไปใช้จริงจังกับมันแต่ว่าโอเคหากลูกค้าใช้พื้นฐานทั่วไปหมวกกันน็อกเป็นอุปกรณ์ safety ที่ควรจะมีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องความเร็วมีแต่ว่าการขับขี่ safety ก็ต้องตามมาด้วยนะครับระยะทางบวกความเร็วทำได้อยู่ที่ประมาณ 10-100 กิโลเมตรมันเลยส่งผลให้เห็นว่าลูกค้าตัวนี้เหมาะเอาไว้ไปท่องเที่ยวมากๆนะครับหรือลูกค้าใช้ที่บ้านนะครับขับขี่ในตรอกซอกซอยหรือว่าลูกค้าทางที่อาจจะอยู่ต่างจังหวัด มีบ้านอยู่เป็นรีสอร์ทมีอยู่ที่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับต้องมีทางเนินทางชันและระยะทางไกลตัวนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัว PYTRON UN5D ตอนนี้ทางร้านมีจำหน่ายแล้วนะครับสนใจก็จะมาติดต่อที่หน้าร้าน 24YOU สกูตเตอร์ไฟฟ้าของเราได้นะครับมีตัวให้ทดลองได้ test นะครับแล้วหรือจะสั่งทางออนไลน์ก็ได้นะครับสนใจก็ติดต่อมา ตามนี้เลยนะครับสินค้าของ 24YOU มีการรับประกันสินค้า 1 ปีนะครับตัวรถระบบไฟแบตเตอรี่นะครับแล้วมาพร้อมกับบริการหลังการขายรวมถึงทางร้านเราสต็อกอะไหล่ไว้ดูแลลูกค้าตลอดอายุการใช้งานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นซื้อกับทางร้าน 24YOU ของเราสบายใจหายห่วงได้นะครับก็หากสนใจติดต่อมาได้อย่างที่แจ้งไปแล้วก็สามารถมาเจอกันที่หน้าร้านนะครับเรามาเจอกันอีกทีกับ 24YOU สกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วเจอกันครับ